ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราที่ตอนนี้อนุมัติไฟเขียวเป็นที่เรียบร้อยครับสั่งทัพไทยเรานั้นล้อมปราบทันทีและก็มีการสั่งดับข้างเขมรแหกด่านพร้อมกับยกระดับเต็มขั้นปิดด่านตลอดแนวครับจนกว่าเขมรจะสิ้นสภาพภัยคุกคามของไทยเราที่สำคัญไปกว่านั้นครับทางโซนกองทัพภาคที่สองเองเราก็ไปไว้ใจไม่ได้เพราะล่าสุดมีโดรนล้ำมาอีกแล้วโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราก่อนโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งอย่างบ้านหนองจานซึ่งความเคลื่อนไหวตอนนี้ครับจากการตรวจสอบของความมั่นคงไทยเราเองก็พบมวลชนเขมรจำนวนสองร้อยคนยังทยอยเดินเข้ามาในพื้นที่และก็พบว่าในส่วนพื้นที่โดยรอบนั้นทางกัมพูชาเองก็ได้ก่อสร้างเพิงพักเพิ่มเติมอีกซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับจำนวนหลายจุดด้วยกันโดยเป็นการร่วมมือกันทั้งประชาชนชาวเขมรและก็เจ้าหน้าที่ในการก่อสร้างเพิงพักแห่งนี้ด้วยซึ่งการก่อสร้างเพิงพักมันก็มองได้หลายแบบนะครับแบบแรกเลยเหมือนเขมรจะเอามากั้นแนวเขตแดนแทนพอมีการสร้างเพิงพักแบบนี้แล้วมีคนที่เข้าไปอยู่คนที่เข้าไปเฝ้ามันก็จะกลายเป็นเราเข้าไปยึดไม่ได้นะครับเพราะถ้าเกิดไปไล่มันก็จะมีเรื่องอีกแต่ว่าเราต้องยึดนะโดยยังมีการอัปเดตรอบพื้นที่นะครับก็ยังพบเขมรเองมีการทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่องแบบเหมือนกับเป็นม็อบเราจัดตั้งมารอบนี้เนี่ยที่เพิ่มเติมก็คือมีการใช้ไม้ไผ่ยาวเหลาปลายแหลมคนละท่อนเลยเหมือนจะจงใจทำร้ายทหารไทยเราครับเหลามาเป็นอาวุธซึ่งก็ไม่ได้มีเพียงแค่ไม้ปลายแหลมเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังมีผู้สูงอายุจูงลูกจูงหลานเข้ามาในพื้นที่อีกต่างหากแล้วก็ยังมีรายงานล่าสุดออกมาว่ากำนันลีครับที่เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารตลอดสามมื้อเนี่ยยังเกณฑ์ยังระดมชาวบ้านทยอยกันเข้ามาอยู่ตอนนี้ชาวบ้านเขมรก็จับกลุ่มกันแบบหลวมๆรอบหมู่บ้านเลยและทหารเขมรเองก็ไม่ให้เข้าพื้นที่ป่ายางด้วยซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ครับเหมือนเขมรเองก็จะรู้นะซึ่งก็คาดว่าน่าจะเสียหายในเวทีนานาชาตินะครับแบบยับเยินด้วยเนื่องจากฝ่ายไทยเองมีหลักฐานครบถ้วนทั้งการขโมยรั้วลวดหนามขนาดเวียดนามเห็นก็ยังรู้เลยว่านี่มันดินแดนไทยแล้วเขมรมาขโมยแบบนี้ได้ยังไงก็มีทั้งทหารเขมรมีทั้งหน่วยงานรัฐที่เริ่มออกมาตักเตือนชาวบ้านแล้วโดยอีกหนึ่งเหตุผลครับที่เขมรเริ่มมีการระดมมวลชนเข้ามาก็คือช่วงเช้าเนี่ยเรามีการใช้ ยู เอ วี บินตรวจการแนวชายแดนซึ่งเป็นเขตแดนของไทยนะแต่ว่ากัมพูชาเข้าใจผิดและก็คงไปปลุกระดมปั่นข่าวจนทำให้ชาวบ้านเนี่ยออกมารวมตัวกันประมาณสองร้อยคนในวันนี้แต่ว่าสถานการณ์ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับเขมรก็ไม่ได้เข้ามาในพื้นที่ป่ายางเหมือนเดิมก็ออกจากพื้นที่ไปแต่จุดนั้นเนี่ยมันเป็นดินแดนของไทยเราทั้งหมดเลยที่เขมรเข้ามาอยู่เขมรเข้ามาสร้างเพิงพักแห่งใหม่นะมันเป็นดินแดนของไทยเราประกอบกับกองทัพกัมพูชาครับก็มีการเชิญนักข่าวต่างประเทศลงไปที่บ้านหนองยาแก้วด้วยซึ่งก็นำโดยผู้นำท้องถิ่นประจำจังหวัดบันเตเมนเจยของกัมพูชาเองมีการสนับสนุนเด็กเข้าร่วมม็อบเตรียมใช้เป็นเครื่องมือโล่มนุษย์ที่สำคัญเลยครับมาอีกแล้วมาอย่างต่อเนื่องก็คือนำคณะทูต ไอ โอ ที ลงพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วอีกแล้วครับลงแล้วลงอีกแล้วมาเก็บหลักฐานอะไรกันนักกันหนาครับเมื่อวานนี้ก็ลงมามาแบบวันเว้นวันมาเลเซียก็เดินตัวเอียงมาเลยนะครับซึ่งเป็นประธานในคณะทูตอาเซียนหรือว่า ไอ โอ ที ด้วยนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วล่าสุดนะครับเขมรก็ยังระดมมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าไม่ค่อยเห็นพระมากเท่าไหร่เมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหพระของเขมรมาสี่ทุ่มนะครับไม่รู้ว่าเป็นพระจริงพระปลอมนะแต่ว่ามาปักหลักอยู่ในพื้นที่เลยต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับอันนี้เป็นฝ่ายความมั่นคงของไทยเราที่ออกมาย้ำชัดเจนว่าจุดที่เขมรประท้วงบ้านหนองยาแก้วก็คือจังหวัดสระแก้วเขตดินแดนของไทยเราไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์แต่อย่างใดซึ่งเรามีแบบหลักฐานชัดเจนมากนะครับก็เป็นเอกสารข้อตกลงไทยกัมพูชาที่ลงนามร่วมกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฝ่ายกัมพูชาครับลงนามโดยนายลายเซียงลีตอนนั้นดำรงตำแหน่งผอ.กองเทคนิคและก็การสำรวจก็มีการลงนามยืนยันแล้วว่าจุดนั้นเป็นฝั่งของไทยเราแต่เขมรก็ยังมีการเข้ามาลุกล้ำทั้งที่เรามีเอกสารชัดเจนคุยกันไม่รู้เรื่องจริงๆซึ่งตอนนี้ฮุนมาเน็ตอย่างที่ทราบกันครับไปฟ้องทางอเมริกาฟ้องจีนฟ้อง ยู เอ็น โดยฝั่งไทยเราเนี่ยก็เตรียมที่จะเล็งประชุม ยู เอ็น ด้วยที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเพราะเกรงว่ากัมพูชานั้นจะฉวยโอกาสในช่วงกรณีพิพาทเขมรฟ้องฝ่ายเดียวโดยไทยเราก็ต้องจำเป็นเร่งไปชี้แจงกับประเด็นนี้นะครับว่ามันอยู่ในส่วนของเราและทางกองทัพบกก็มีการยืนยันออกมาว่าฝ่ายไทยเราไม่เสียเปรียบซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเราก็มีการพูดคุยกับพลตรีเชิงชุมนายด่านกัมพูชาครับโดยทางฝั่งกัมพูชาก็รับทราบมาแต่ไม่ได้ตอบตกลงว่าจะห้ามชาวบ้านมาปลุกระดมในบริเวณดังกล่าวส่วนกำลังพลของเราครับก็ยังมีประจำการปกติอย่างต่อเนื่องแต่ถ้าเกิดมีเหตุการณ์ขึ้นมาอีกเนี่ยก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายจับกุมทันทีโดยกองกำลังบูรพาครับยังมีการกล่าวเพิ่มเติมออกมาอีกว่าเราสามารถยึดคืนพื้นที่ที่เขมรมันลุกล้ำได้แล้วเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยไร่โดยก็เหลือเป็นแค่ยี่สิบห้าไร่เท่านั้นและก็มีการยืนยันการันตีออกมาว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังมวลชนที่ถูกเกณฑ์มาก่อความวุ่นวายนั้นคือกำนันลีและก็ยังเชื่อว่ายังมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังระดับสูงกว่านั้นอีกก็คือฮุนเซนแต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้ซึ่งก็เป็นผู้ที่เสียประโยชน์เนื่องจากพื้นที่ที่เรายึดคืนมาได้เนี่ยมันอยู่ใกล้กับกลุ่มธุรกิจสีเทาหรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ขยายมาจากปอยเปตโดยก็มาเปิดเครือข่ายใหม่บริเวณนี้ก็เรียกว่าเป็นการสรุปชัดเจนมากๆนะครับยิ่งล่าสุดเนี่ยผบ.ทบ.หรือว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ยืนกรานเป็นเสียงเดียวกันหมดทุกเหล่าทัพเลยครับชัดเจนว่าปิดด่านจนกว่ากัมพูชานั้นจะสิ้นสภาพภัยคุกคามทันทีเป็นการประกาศแบบรุกเต็มขั้นแล้วว่าเรายืนยันชัดเจนทุกเหล่าทัพเลยว่ามีความจำเป็นต้องปกป้องอธิปไตยซึ่งไม่ใช่เพียงแค่แนวเขตนี้เท่านั้นยังมีอีกเขตพื้นที่หลายแนวเลยที่เราไม่สามารถใช้ทหารลาดตระเวนได้ตลอดและก็การสร้างรั้วถือว่าเป็นมาตรการที่ทำให้การเคลื่อนที่ผ่านแดนโดยผิดกฎหมาย มันยากขึ้นและก็บอกว่ามันจำเป็นกับการสร้างรั้วตลอดแนวชายแดนของไทยเราทั้งบกอากาศเรือและก็ตำรวจเห็นพ้องตรงกันว่าจะปิดด่านจนกว่ากัมพูชาจะสิ้นสภาพภัยคุกคามพร้อมกับออกมายืนยันว่าทหารไทยครับเตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งก็ยังยึดหลักปิดสร้างสู้จัดการกัมพูชาด้วยกับภัยคุกคามความมั่นคงและเราเองก็ไม่ต้องการดินแดนของเขมรแม้แต่ตารางนิ้วเดียวประกอบกับผู้ว่าจังหวัดสระแก้วครับก็ได้ส่งหนังสือประท้วงไปยังฝั่งกัมพูชาแล้วกับปมรุกรานและก็พบเขมรกว่าสองร้อยคนรวมตัวกันบ้านหนองจานแถมยังก่อสร้างเพิงพักที่พักพิงเพิ่มเติมอีกจนถ้าเกิดไม่ออกไม่ทำเนี่ยเราก็จะจัดการขั้นเด็ดขาดแล้วเขมรเองก็ยังมีหน้ามาสั่งการไทยเราอีกก็เป็นเพราะว่าจังหวัดบันเตียเมืองเจยครับล่าสุดเนี่ยมีการส่งเรื่องมาถึงไทยเราบอกว่าได้โปรดอนุญาตให้คนเขมรกลับไปอยู่ที่เดิมและก็ขอให้รื้อลวดหนามออกทันทีอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ว่าเขมรส่งเรื่องมานะครับโอ้โหแล้วส่งเรื่องมาแบบนี้เหมือนมีนัยยะอะไรหรือเปล่าซึ่งก็ส่งมาทั้งหมดสี่ข้อข้อแรกก็เป็นขอให้รักษาสถานการณ์เดิมโดยยึดตามข้อตกลงหยุดยิงข้อที่สองก็คือตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศขอให้ฝ่ายไทยเราเนี่ยอนุญาตให้ชาวกัมพูชากลับไปอยู่อาศัยในบ้านของตนเองและก็รื้อสิ่งกีดขวางอย่างเช่นลวดหนามผ้าใบที่ฝ่ายไทยเรานำไปวางไว้ข้อที่สามก็คือให้ฝ่ายไทยเราหลีกเลี่ยงการดำเนินการใดๆที่อาจเพิ่มความตึงเครียดและข้อที่สี่ก็คือประเด็นใดที่ไม่ใช่หน้าที่ของฝ่ายจังหวัดเนี่ยควรส่งต่อให้ จี บี ซี แล้วก็ เจ บี ซี พิจารณาส่งต่ออีกแล้วนะครับยื่นเรื่องต่อไปอีกแล้วการที่จะออกมาพูดแบบง่ายๆว่าเฮ้ยไทยเอาลวดหนามออกเถอะเอาทุกอย่างออกเถอะและให้คนเขมรเนี่ยไปอยู่ที่จุดเดิมมันไม่ใช่นะครับคือมันเป็นดินแดนของไทยเราคือหลักเขตแดนมันก็ชัดเจนน่ะเขมรเถียงเราไม่ได้เลยถ้าเกิดเราชัดเจนในเวทีโลกเราชี้แจงแบบที่มันตรงประเด็นผมเชื่อว่าไม่ว่าโลกไหนก็ต้องเข้าข้างไทยครับเพราะว่าเส้นเขตแดนมันชัดเหลือเกินคุณจะบอกว่าเป็นหลักสิทธิมนุษยชนไม่ได้เพราะมันเป็นดินแดนของไทยเราจะเอาหลักอะไรมาสู้เนี่ยมันก็ทำไม่ได้เออถ้าเป็นพื้นที่พิพาทเนี่ยอันนั้นมันก็ต้องดำเนินการเรื่องยาวนานหน่อยแต่ว่าพื้นที่นี้มันไม่ใช่พื้นที่พิพาทมันเป็นดินแดนของไทยเราซึ่งก็จำเป็นต้องสร้างรั้วจริงๆนะครับเพราะว่ามันประชิดเหลือเกินบวกกับกองทัพบกของเราครับก็ได้ออกมาซัดฮุนมาเน็ตว่าบิดเบือนในประชาคมโลกและก็ต้องเร่งส่งข้อมูลสู้สงครามข่าวสารแบบยืนยันว่าบ้านหนองจานว่าหนองยาแก้วนั้นอยู่ในเขตดินแดนของไทยเราซึ่งมันไม่เข้าเงื่อนไขเจรจา เจ บี ซี เลยเพราะมันไม่ใช่ดินแดนของเขมรไม่ใช่พื้นที่พิพาทแต่ว่ามาเลเซียอยู่ดีๆจะมาเอาเข้าเรื่อง เจ บี ซี มันไม่ได้นะครับมาเลเซียก็ต้องพร้อมรับฟังข้อมูลรอบด้านด้วยไม่ใช่เขมรพูดแบบนี้แล้วจะไปเชื่อเลยมันเป็นสิ่งที่เอ็นเอียงและก็ไม่เหมาะสมกับการเป็นประธานอาเซียนอย่างมากซึ่งก็เป็นเรื่องราวของกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับก็เป็นความเคลื่อนไหวอัปเดตล่าสุดที่เราก็ตอบโต้ไปหลายขนาดเหมือนกันทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางและก็ขนาดเล็กโดยเฉพาะกองทัพของเราเนี่ยโอ้โหห้าเหล่าทัพเห็นพ้องตรงกันปิดด่านจนกว่ากัมพูชาจะสิ้นสภาพภัยคุกคามแบบนี้ผมว่าฮุนเซนน่าจะหงายหลังตกเก้าอี้ไปเลยนะครับเพราะว่าเขาอยากเปิดด่านจะจะขาดครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐเอ่ยจีนเอ่ยฮุนมาเน็ตฟ้องไปหมดแม้กระทั่ง ยู เอ็น แม้แต่มาเลเซียเนี่ยก็ยังฟ้องแต่ว่าการเปิดด่านปิดด่านเนี่ยก็ต้องมาคุยกันสองประเทศถ้าเกิดอยากจะเปิดด่าน เขมรก็ต้องยอมเราทุกอย่างซึ่งถามว่าเราเสียหายไหมมันก็มีความเสียหายอยู่บ้างนะครับแต่เชื่อว่าเขมรเสียหายกว่าแล้วมันจะส่งผลเสียต่อฮุนเซนฮุนมาเน็ตมากขึ้นก็เดี๋ยวรอติดตามกันกับเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับกองทัพภาคที่หนึ่งบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับเอาล่ะมาต่อเนื่องกันอีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้ก็โยกมาฝั่งกองทัพภาคที่สองกันบ้างกับสถานการณ์อัปเดตล่าสุดออกมาของวันที่สิบเก้ากันยายนนะครับก็มีการตรวจพบความเคลื่อนไหวกัมพูชาและก็มีตรวจพบโดรนบริเวณปราสาทพระวิหารกับโดรนตวนเนี่ยสิบสองลำปราสาทตาควายสิบห้าลำและก็ช่องสายตะกูหนึ่งลำซึ่งเราก็ยังพบเห็นอย่างต่อเนื่องนะครับปัจจุบันกองกำลังของทั้งไทยและก็เขมรยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นเดิมและไทยเราก็จัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจการปฏิบัติการตอบโต้ทุกเวลาเลยเป็นเรื่องราวอัปเดตของกองทัพภาคที่สองออกมายังคงเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเหมือนกันยังไงก็ต้องรอติดตามอัปเดตอย่างต่อเนื่องผมเชื่อว่าเขมรคงจะไม่ยอมง่ายๆเพราะถ้าเกิดยอมเนี่ยเขายอมไปแล้วนะครับฮุนเซนก็ยอมไปแล้วแต่ตอนนี้ผมก็ไปส่องความเคลื่อนไหวของฮุนเซนมาไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับลงเพลงอย่างเดียว ไปดูได้นะครับคือมีเพลงแบบแต่งขึ้นมาประมาณ สี่ห้า เพลงตั้งแต่การปะทะกันเนี่ยเหมือนฮุนเซนจะแต่งเพลงมาประมาณสิบกว่าเพลงได้แบบที่ว่าไม่ได้สนใจใยดีอะไรเลยนะครับมาตรการหลายอย่างก็เริ่มได้จากเข้าที่เข้าทางของไทยเรามากขึ้นซึ่งก็ต้องรออัปเดตจากฝ่ายความมั่นคงอีกรอบหนึ่งกับสถานการณ์ตลอดแนวชายแดนเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ